วิเชียรเสงสำราญครับ
สำเริงเกตยา
สมหวังยุบลเพชรค่ะ
ชื่อบุญส่งครับ
บอลครับ
ทำงานอยู่ในเครือซีเมนต์ไทยครับ
ขุดไม้ล้อมมาส่งที่สวนค่ะ
ผมเลี้ยงไก่ชนครับ
รับจ้างซักรีดค่ะ 15,000ค่ะ
16,000ครับ
15,000ต่อเดือนครับผม ไม่เคยผ่อนครับผม
ผ่อนรถเก๋งโตโยต้าวีออสอยู่1คันครับ
ผ่อนมอเตอร์ไซค์อยู่ค่ะ
ไม่มีผ่อนอะไรครับ
58
54ค่ะ
50จ้ะ
ตอนนี้36ครับ
40ครับ
Honda City สีขาวปี 2016 ครับ
นิสสันนาวาร่าครับ
เป็นวีโก้แชมป์4ประตูครับ
อเมร่าค่ะ
มิตซูไททันครับ 5,000 ครับ
5,000ค่ะ
5,500ค่ะ
6,400ครับผม
5,300ครับ 999 บาทจ้ะ
999 ครับ
999 บาทเท่านั้นครับ
เฉลิมชัยรถบ้าน
เฉลิมชัยรถบ้านครับ
เฉลิมชัยรถบ้านครับผม บริการดีครับรถสวย
รถสวยมากครับที่นี่ครับ
ถูกใจมาก
2 ปี 4 เดือนครับ
3 ปีแล้วค่ะ
2 ปีครับผม
8 เดือนครับผม
อำเภอวังม่วงสระบุรีครับ
อำเภอพุทธบาท
พระนครศรีอยุธยาครับ
กรุงเทพครับผม
บริการดีค่ะ แล้วก็เป็นลูกค้าเก่าของที่นี่ด้วยค่ะ
ไปออกที่อื่นแล้วไม่ผ่านครับมาที่นี่ผ่านครับ
ดูในเฟซครับผมเห็นคนออกเยอะผมคิดว่าต้องดีแน่ๆเลย
ที่นี่คือการบริการลูกค้าเขาดูแลคิดแคร์ให้รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างให้
ถ้าคิดจะออกรถให้มาที่เฉลิมชัยรถบ้านค่ะออกง่ายออกได้ทุกอาชีพค่ะ
ขอเชิญทุกคนเลยครับเฉลิมชัยครับได้ทุกคนครับออกง่ายครับบริการดีครับ
เคยไปทำสินเชื่อกับบัตรแล้วไม่ผ่าน
กลัวจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านครับเพราะผมไม่เคยผ่อนรถมาก่อนเลย4 วันครับผม
3 วันครับ
วันเดียวค่ะ
1 วันรู้ผลครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีคนค้ำครับ
ใบรับรองเงินเดือนแล้วก็ใบพาณิชย์ของเถ้าแก่
ออกรถได้จริงครับผมยืนยัน
ง่ายครับ จากเพจครับ
จาก Facebook ครับผม
ไม่เคยออกรถมาก่อนครับ
โอ้คันนี้คันแรกครับผม
ดีใจครับว่ามันผ่านง่ายครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยครับผมออกง่ายครับ